สวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับวันนี้พามาชมตัว Garmin ตัวล่าสุดนะครับ ในตระกูลของ GPS Map นะครับ แต่ก่อนจะเป็น 922 XS ใช่ไหมครับ แต่ณเวลานี้ครับ Garmin ออกเป็นตัวใหม่แล้วก็ใส่สีมาโหดมากนะครับ ซึ่งเป็น จะมีสแกนข้างสำคัญคือจะมีสแกนข้างด้วยรับเรดาร์ด้วย ซึ่งในตระกูล GPS Map ของ Garmin นะครับคือ 1 มันจะเป็นรุ่นที่รับเรดาร์อยู่แล้วเนาะแต่จะไม่มีสแกนข้าง แต่ตอนนี้โอ้โหมาอลังการมาก ต้องใช้คำว่าอลังการนะครับ เพราะว่าผมทำ Garmin อยู่ยาวนานมากเราผมจะให้ดูสักครู่นะครับ อันนี้ครับ GPS Map 923 XSV สแกนข้างด้วยเห็น มีเรดาร์พร้อมนะครับ ตัวนี้ ราคาบอกเลยเท่าราคาตัวเดิมเลย แต่อุปกรณ์รุ่นใหญ่นะครับจะไม่รวมราคาของชุดอุปกรณ์เสริม หัว sounder ก็ตามเรดาร์ก็ตาม หรืออื่นๆอันต้องว่าเราจะใช้อะไรบ้าง แต่ตัวนี้คือเป็นรุ่น touch screen มีระบบ Wi-Fi โยงเข้าหาสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตAndroid iOS ได้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวติดตามกันสักครู่นะครับมาดูความสามารถกันนะครับสำหรับท่านที่เป็นต้องการระบบเรดาร์ก็ต้องเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันสามารถ support เรื่องของเรดาร์ได้นะครับ ทีนี้นะครับหลักๆเลยผมจะเริ่มนำเสนอซึ่ง 922 ในตระกูล 92 ของ GPS ของ Garmin ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ผมขอนำเสนอเรื่องของ sound sonar sounder ปกติก่อนนะครับนี่ครับ จะภาพโอ้โหภาพออกมารอบนี้อลังการแน่นอนครับอันนี้คือความถี่ปกตินะครับ ท่านจะไปงานน้ำลึกอ้าวก็อยู่ที่ประเภทหัวเนาะ มันก็จะชัดประมาณนี้ขึ้นมา เพราะข้อมูลเหล่านี้ที่เป็นโหมดสาธิต ซึ่งมาจากการใช้งานจริงกับหัวประเภท ที่เขาเซตมาและทำเป็นข้อมูลเหล่านี้เพื่อจะนำเสนอข้อมูลว่า Garmin สามารถทำอะไรได้แล้วชัดประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะโหมด Clear View โหมดความถี่สูงแนวดิ่งนี่สังเกตสีนะครับ สีให้มาแรงมาก สีแรงการนำเสนอที่เรียกว่าถ้าเกิดท่านตามผมในคลิปที่ผ่านมา จะเป็นในตระกูลของ Striker ที่ Vivid มันก็จะมีสีตัวนี้ แต่สีตัวนี้ความละเอียดในรุ่น Vivid Striker กับ Vivid GPS Map ความละเอียดต่างกันนะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้กำลังส่งถึง 1,000 วัตต์ ถึงแม้จะใช้หัวตัวเดียวกัน แต่ความชัดต่างๆ มันจะต่างกันนะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนู้นความกำลังมันไม่เท่ากับจอรุ่นนี้ แต่จอนี้ดูภาพนะครับ จะชัดประมาณนี้เลยนะครับ สีอยู่ที่เราจะปรุงเข้าไปเลยนะครับ อยู่ที่ความชอบนะครับ ของจริงชัดมากครับตอนนี้มันมีการสะท้อนอยู่เนาะแต่ของจริงชัดมากนะครับ ถือว่าชัดมากเลยกับรอบนี้มาเรื่องของสีเรื่องของรายละเอียดนะครับ นี่คือข้อดีของ Garmin นะครับมาต่อของ side scan side scan ก็คือนะครับเป็นโหมดที่จากปกติครับเดี๋ยวผมขอขยับกล้องนิดนึงเพราะว่าภาพมันของจริงมันชัดกว่าในกล้องเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอเข้าโหมดสีดีกว่าเนาะเพราะว่านี่ครับเพราะสีจากเมื่อผ่านกล้องความละเอียดมันไม่เหมือนกับของจริงของจริงมันจะมีอย่างนี้ตรงนี้มันจะมีเหลือบเหลืองขึ้นมาให้เราแยกรายละเอียดเนาะอาจจะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวท่านเห็นของจริงท่านจะเห็นว่ามันจะชัดประมาณไหนนี่ครับสีก็จะมีสีเหล่านี้นะครับนี่ครับละเอียดมากนะครับ ถือว่าละเอียดมาก นี่คือ Garmin พัฒนามาเต็มจริงๆนะครับรอบนี้กับตัว 923 แต่ก่อนมันจะเป็น 922 นะครับพอเป็น 923 มาใส่สีมาเหมือนกับตัววีวิทเลย แต่ความละเอียดต่างกันนะเพราะกำลังส่งของเครื่องมันต่างกันครับผมครับผมส่วน LiveScope เหล่านี้ครับมันอยู่ที่ประเภทหัวนะครับหนึ่งมันอยู่ที่อุปกรณ์เสริมที่เราจะต้องการใส่หัวเข้าไปว่าจะเป็นหัวรุ่นไหนแบบไหน อันนี้จะเป็น Panoptix รุ่นก่อนๆที่ออกมาแล้ว แต่ปัจจุบันนี้มันไปไกลแล้วเนาะก็จะมีหลายประเภทหัวนะครับ ซึ่งโหมดเหล่านี้มันจะอยู่ที่ประเภทหัว ซึ่งเราใช้งานจริงบางโหมดมันจะไม่ขึ้นโชว์เพราะว่าหัวเราใส่ไปก็ต่างกันเนาะ ตอนนี้ก็เป็น Panoptix P22 จะเป็นตัวก่อนนะครับ อันนี้ forward scan ของ Garmin นะครับ มันอยู่ที่ประเภทหัวนะครับ เน้นย้ำมันอยู่ที่ประเภทหัว มันไม่ได้ทำได้ทั้งหมด อยู่ที่ว่าเราต้องการใส่อะไรเข้าไป ส่วนหนึ่ง ข้อมูลเหล่านั้น ผมจะเป็นผู้อธิบายให้ทีว่าต้องการแบบนี้ต้องใช้อะไรเข้าไปนะครับ3D ก็จะเป็นหัวอีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่เครื่องตัวนี้รับได้ครับผม อันนี้ก็เช่นกันเป็น 3D แบบกวาดแนวดิ่งตรงท้องเรือนะครับ ต้องอยู่ที่ประเภทหัวนะครับ อันนี้ก็เช่นกันครับ แต่ละโหมดอยู่ที่ประเภทหัวทั้งหมดครับผม และที่สำคัญสุดของ Garmin LiveScope นะครับ นี่ครับที่สุดแล้วจับความเคลื่อนไหว ของสิ่งเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นปลาก็ตาม ถ้าเกิดตรงนั้นเป็นกระแสน้ำไหลอยู่ต้นกิ่งไม้ก็ด้านล่างเคลื่อนไม่เคลื่อนไอ้พวกนี้ครับหรืออยู่ในเขื่อนกิ่งไม้อยู่นิ่ง สิ่งที่เคลื่อนคืออาจจะเป็นพวกปลานะครับ นี่คือตัวช่วยได้เยอะนะครับ กับโหมด Panoptix LiveScope นะครับ มาต่อของงานทะเลนะครับ เดินทางกลางคืน ฝนตกหนักมองทางยากตัวช่วยคือระบบเรดาร์นะครับ ช่วงเดียวก็คือเป็นไม่มีการซ้อนแผนที่นะครับ เจอกลุ่มเมฆฝนเรือลำกระบังทางเดินเราสามารถล็อกเป้าได้ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะครับก็เหมือนกับตัว 92 922 ที่มีมาแล้วนะครับ แต่ความละเอียดมันจะเพิ่มขึ้น อย่างเช่น overlay overlay คือการซ้อนข้อมูลระหว่าง GPS เข้าไปในเอาเรดาร์ครับมี GPS ซ้อนเข้ามาด้วยทำให้เราเห็นได้ง่ายว่าสิ่งที่ลอยอยู่สิ่งเคลื่อนอยู่เป็นอะไรจากที่ปกติแล้ว เราจะเห็นเรดาร์เพียวๆโดดๆแต่เมื่อซ้อน overlay ของแผนที่ไปครับทำให้เราง่ายกับระบบเรดาร์ นี่คือตัวช่วยของการเดินทางแบบเรามองไม่เห็นไม่ว่าวันนั้น เป็นกลางวันเที่ยงเปรี้ยงๆเลย แต่อยู่ฝนตกหนักมองทางไม่เห็นเรดาร์จะมากวาดสิ่งที่สายตาเรามองเห็นฝนตกหนัก เรามองเลยหัวเรือไปมองไม่เกิน 10 เมตร แต่เรดาร์มันไปได้มากกว่านั้น ไปได้ถึงอยู่ที่ศักยภาพของหัวเช่นหัวอยู่ที่ 40 กว่ากิโลเมตร 70 กว่ากิโลเมตรนะครับ ที่สามารถทำได้ในทางของ Garmin ซึ่งหลักๆแล้วผมก็ชอบไปทางเรื่องของ sounder แล้วนี่ครับ สแกนข้าง GPS เรดาร์ทำงานควบคู่กันในเวลาเดียวกันได้ทั้งหมดเนาะ หรือบางท่านต้องการเป็นแค่ดูระบบ sounder แต่ เปลี่ยนทุกอย่างขึ้นมาตามที่เราต้องการนะครับ ขอฝากสำนัก Garmin ด้วยครับ กับตัวล่าสุดนะครับ GPS Map 923 XSV สวัสดีครับ บังวุดภูเก็ตครับผม